สวัสดีฮะอยู่กับช่อง PuppyAttack นะฮะเราอยู่ในเกม roblox fisch น้องๆ คนไหนได้ทำคันเบ็ดอันใหม่กันแล้วบ้าง ถ้าใครยังไม่ได้ทำเนี่ยก็สามารถตามพี่มาทำได้ในคลิปนี้เลยฮะ ในอีเวนต์นี้เนี่ยให้เรานั่งเรือไปคุยกลางทะเลนะฮะ ก็จะมี เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าดรฟินเนียสนะฮะรออยู่กลางทะเล พอมาถึงก็ให้เรากดคุยได้เลย เขาก็จะให้เราเนี่ยไปหากระดูกจำนวน สิบ ชิ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถไปตกได้ตามเกาะต่างๆ ซึ่งพี่ก็จะขึ้นรายชื่อเกาะต่างๆนะฮะที่น้องๆสามารถไปตามตกกันได้ ไว้ให้ตามนี้นะฮะหากใครดูไม่ทันก็สามารถกดเพาดูได้นะฮะซึ่งมันก็จะอยู่ตามเกาะต่างๆทั้งหมด ห้า เกาะด้วยกัน หลังจากคุยเสร็จเนี่ยด็อกเตอร์เขาก็จะให้แผนที่สำหรับไปเกาะใหม่นะครับซึ่งมันก็จะอยู่ระหว่างเกาะน้ำแข็งนะฮะกับเกาะมัดโกรฟนะฮะให้เราเนี่ยขับเรือพุ่งตรงไปเลยนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนตัวอย่างกระดูกนะฮะที่พี่ไปตกมาได้ตามเกาะต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นของเกาะฟอร์ไซเกนนะฮะซึ่งมันก็อาจจะตกยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินไปที่เราจะตกได้ฮะก็ให้เราทำการนั่งเรือไประหว่างเกาะหิมะกับเกาะมัสโกรฟนะฮะระหว่างเรานั่งไปเนี่ยเราก็จะเจอเกาะแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นเกาะที่ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะฮะให้เราเนี่ยพุ่งเรือไปหลังเกาะนี้นะฮะเราพุ่งเรือไปไม่ไกลมากนักเนี่ยเราก็จะเจอกับเกาะใหม่นะครับซึ่งเกาะใหม่เนี่ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี จากเกาะใหม่ด้วยฮะทำ quest ครั้งนี้ครั้งเดียวเราก็จะสามารถมาเกาะใหม่นี้ได้ตลอดนะฮะแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่ได้จบอีเวนต์หรือเปล่านะครับเวลามาถึงเกาะแล้วเนี่ยให้เราไปที่ตรงกลางเกาะนะครับมันก็จะมีแท่นให้เราเนี่ยใส่รหัสผ่านนะฮะเวลาเราเปิดแผนที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นอักขระแปลกๆนะฮะให้เราเนี่ยใส่เรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะครับให้เรากดเรียงไปเลยนะฮะเก้าตัวง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนฮะอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับกอไก่คว่ำอยู่นะครับตัวที่สองเนี่ยคล้ายกับเลขเก้านะฮะกับหลังหันตัวที่สามก็จะเป็นคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมอยู่ที่หัวมุมฮะและตัวที่สี่เป็นกอไก่ขีดด้านบนนะครับ อยู่ไหนฮะอยู่ตรงนี้นะครับกดปุ๊บก็ให้น้องๆเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนครบเก้าตัวตัวต่อไปตัวที่หกคล้ายกับรูปตัว X อยู่ที่หัวมุมขวาฮะตัวที่เจ็ดนะครับคล้ายกับกอไก่ขีดนะครับมันอยู่ทางด้านขวาบนของแป้นพิมพ์นะครับแล้วก็ตัวที่แปดนะครับคล้ายกับรอเรือกับหลังหันนะอยู่ทางด้านมุมซ้ายล่างนะครับตัวสุดท้ายก็กดไปเลยนะฮะจากนั้นประตูถ้ำก็เปิดออกนะฮะทีนี้ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปในถ้ำนะฮะซึ่งก็เราเข้าไปข้างล่างเลยนะครับทีนี้เราก็จะได้เจอกับไม้ Relic Rod นะฮะอย่างที่เราต้องการนะครับทุกคนแต่อย่าได้คิดว่ามันเป็นไม้ฟรีนะครับเพราะว่ามันมีราคาอีก แปดพัน บาทนะครับแต่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยคงจะซื้อมันได้อย่างแน่นอนนะครับ แปดพัน บาทเองส่วน status เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวโดนใจสายลุ้นโชคสักเท่าไหร่นะครับแต่ได้ข่าวแว่วๆมาว่าตัวเบ็ดเนี่ยน่าจะเป็นแบบ limited นะฮะก็ทำไว้สะสมไว้นะฮะและก็พี่มองว่าตัวคันเบ็ดเนี่ยมันก็เท่ไม่หยอกอย่าบอกใครเลยนะฮะและสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮะ